ผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าเหตุการณ์ตีกันในงานบุญบั้งไฟกันหน่อยก็แล้วกันอีกแล้วครับ
อีกแล้ว
หลังๆนี่กลัวมากว่าจะกลายเป็นเทรนด์แล้วก็จะมีคนเลียนแบบอีกหรือเปล่าขอให้เป็นเหตุการณ์สุดท้ายก็แล้วกัน ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับงานบุญบั้งไฟ วัยรุ่นตีกันรอบนี้นี่ทำเอากำแพงวัดพัง
โอ้โฮ
ชาวบ้านเซ็งเลยนะฮะไปดูนาทีชุลมุนที่เกิดขึ้นครับ
เก็บผู้หนึ่งว่าแล้วอยู่หรอ ตีตีข้ามันก็เก็บอยู่
เอาปิดประตูบ้านไว้ไปลูกนี้ดูสิครับคนแตกตื่นกันแบบนี้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าเวทีหมอลำซิ่งแล้วเวทีตั้งแสดงอยู่ภายในวัดบ้านขามเปี้ยครับอำเภอโพชัยที่จังหวัดร้อยเอ็ด ช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้ ตอนที่เพลงกำลังสนุกคนกำลังมันเลยชาวบ้านก็จูงลูกจูงหลานมาสนุกกันมันกำลังเพลินๆนะ วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันครับ เขาจับคู่ชกกันก่อนอ่าจากเป็นคู่คราวนี้กลายเป็นกลุ่มครับ มันลุกลามบานปลายมีการตะลุมบอลแบบไม่รู้ใครเป็นใครดูสิครับนาทีนี้ชาวบ้านคนก็กลัวนะเริ่มหนีแล้วนะครับนอกจากการชกต่อยกันแล้ววิ่งไล่ตามไล่กวดกันขว้างปาของใส่กันอีกแล้วมีเสียงดังคล้ายกับเสียงปืนหรือว่าระเบิดปิงปอง ดังขึ้นด้วยหนึ่งครั้งตอนนี้ก็ต้องไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งว่ามันคือเสียงของอะไร พอเหตุการณ์เริ่มจะสงบลงครับ มีคนเจ็บหนึ่งคนก็เหมือนในคลิปที่เมื่อกี้นี้เขาบอก
ค่ะ
เจ็บอยู่แล้วหนึ่งคนนั่นน่ะเป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบสามปีเป็นผู้ชายครับ พบว่ามีแผลหัวเข่าแตกเจ้าหน้าที่ก็เร่งปฐมพยาบาลและนำตัวส่งรักษา วันนี้ครับนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเขาตีกันเมื่อวานใช่ไหมครับช่วงเย็นๆ เจอร่องรอย บริเวณกำแพงวัดนะครับพังเสียหายเอาคุณดูสิครับเนี่ย
อื้อฮือ
เห็นไหมครับเศษซากปรักหักพังชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นคนเขากำลังสนุกเลยนะกับงานบุญบั้งไฟแล้วก็มีหมอลำซิ่งมาแสดง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับเห็นกลุ่มวัยรุ่นวิ่งไล่ตีกันชาวบ้านก็วิ่งหนีตายครับกลัวโดนลูกหลง และกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเห็นว่าเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นด้วยนะ ฟังชาวบ้านครับ
อะไรกันอยู่กัน บันแบบย้ายกลับมานี่ซุ่มไม่ขาอยู่โอ้คนข่อยพวกนี้มัน
อืม
กวดถือหัวข่อยคักๆผมว่าไม่ขาว่า
อืม ดื้อขวดใส่กัน
ไม่ขาอยู่ข้างกำแพงนี่
เขาดื้อขวดใส่กันบ่
เขาถือกวดก็อัน ถอดอันนั่นกำแพงล็อกกำแพงบัดนี่เราหักสองปองสามปองเห็นมัน
อืมเด็กหน่อยบ้านใดตีกันล่ะแม่
มาวันโน่นมาสันเด็กก็จะว่า
บ้านโน้นตีกันก็บ้านใดบ้านใดเจ็บหมู่บ้านคือว่าเจ็บเขามันโยนขวดใส่กัน
แม่น ยายยายบ่ฮู้คือกันนั่นอันว่า
อ๋อแต่ว่าเด็กหน่อยบ้านโน้นนี่มามามาก่อเหตุถือบ่
แม่น
คุณยายบอกแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าหากว่าไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นๆเก้ามิถุนายนเนี่ยมีงานแห่บุญบั้งไฟ จากที่ทำการที่ว่าการอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดไปที่วัดบ้านขามเตี้ยก็คือแห่จากที่อำเภอมาที่วัด วันที่เก้า ปรากฏว่าวันนั้นก็มีวัยรุ่นตีกันครับขบวนแห่เสร็จแล้ววัยรุ่นจากบ้านโนนใหญ่กว่าสิบคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มีอาวุธคล้ายๆกับปืนนะ ยังไม่ฟันธงต้องรอตรวจสอบแล้วมีการปาเหมือนกับจะเป็นระเบิดปิงปองหรือเปล่าเนี่ยรอตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยไล่ตีไล่ทำร้ายกันมาตั้งแต่สี่แยกไฟแดงหน้าโรงเรียนเมืองโพชัยครับแล้วไล่มาถึงในหมู่บ้านขี่รถวิ่งแบบนี้ครับ
อืม
นี่นะฮะชาวบ้านก็หวาดกลัวกัน
ค่ะ อา
นี่คือช่วงเย็นวันที่เก้ามิถุนายนนะ
ค่ะ
บุญบั้งไฟแห่จากอำเภอมาที่วัดแล้วใช่ไหมครับ ปรากฏว่าพอวันที่สิบเอาตีกันอีกแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวขึ้นวินโดว์เทียบเลยครับเหตุการณ์มันจะคล้ายๆกันมาก
อ้อ
ขวามือนี่คือเมื่อวันที่สิบตอนบ่ายๆเย็นๆ
อาๆๆ
ที่เขามีงานแสดงหมอลำซิ่ง
ค่ะ
ซ้ายมือนั่นคือช่วงเย็นวันที่เก้า
อา
ตีกันมาถึงในหมู่บ้าน
อืม
ไม่แน่ใจว่ากลุ่มคนก่อเหตุจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือไม่อย่างไรชาวบ้านเขากลัวมาก
ค่ะ
เก้าก็ตีสิบก็ตีเนี่ยวันที่สิบเอ็ด
อืม
บ่ายๆเหมือนกันจะมีอีกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ อย่ามีเลยค่ะ
กลัวแล้วนะฝากตำรวจสภ.โพชัยครับ ช่วยตามความคืบหน้าให้หน่อยทีมข่าวของเราตรวจสอบล่าสุดเห็นว่าจับกุมตัวกลุ่มคนก่อเหตุซึ่งเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ได้สามคน ก็คือที่ก่อเหตุเมื่อวันที่สิบมิถุนายนนะครับแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อขยายผลจะนำตัวคนที่เกี่ยวข้องและมีความผิดมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ตำรวจรับปากแบบนี้
ค่ะ
ชาวบ้านก็น่าจะสบายใจขึ้นครับ
เราอยู่ในแถบพื้นที่นั้น ถ้ามีอะไรแบบนี้เราก็กลัวนะคะ
อืม
คุณผู้ชม